โรงภาพยนตร์สิงหนครรามาภูมิใจเสนอยอดภาพยนตร์ไทยในอดีตฉายภาพยนตร์ออนไลน์กลางแปลงย้อนยุควิธีการตามวิกภาพยนตร์ในอดีตใช้กับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพสมัยก่อนการที่จะใช้หนังกลางแปลง จะใช้หนังในวิกถูกวิกต้องโฆษณาขึ้นรถโฆษณาไปตามท้องถนนเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องมาชมหนังและก่อนที่จะทำการแสดงใช้หนังเรื่องต้องเปิดเพลงมัดทหารบอกให้พี่น้องผู้ชมเล็งรีบซื้อตัว จองบัตรเข้าไปชมที่โรงภาพยนตร์แล้วไอ้ตะหมอเนี่ยมึงยังอยู่กี่บาทไอ้ตะหมอกูยังอยู่ห้าบาทแล้วมึงยังอยู่กี่บาทละเองกาป้านประตูดูนั่งสามบาทกูพอมีเลยไอ้หมอไอ้นู่นเหนือไม่นั่นกูไม่ปักหมอฮะไปเถงไปมึงก็เก็บไอ้ดอกลำโพงจากก้างออกไปไว้ข้างในนั่งตัวอย่างก็ใจแต่เกลียวปิ่งมัดก็เบิดเกลียวดีปะตะเต็งอ่ะปล่อยปล่อยอ่ะไปเตียงไป เราไปเรียนหนังกันด้วยกันเราไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสิงหนครของเรานี่เอ้ยเบื่อมึงอยู่ติ่งหม้อนุ
อยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหมู่อมิตรใดเลือดและเนื้อพลีให้ยอมถวาย ต่างยอมอุทิศใจกายชีวะเมื่อลายยอมตายเพื่อชาติเรารบจนใจขาดเพื่อชาติของไทยณรงการศึกเกียรติมีบันทึกจารึกประวัติศาสตร์คุณความดีสามารถไทยรีแพ้พินาศถอยไป วีรชนสมชื่อคือบางระจันจำมันกันไว้เราเกิดมารุ่นหลังทุกวัยไม่ยอมโดยง่าย ขอตั้งใจว่าจะปฏิญารวมรักษาไทยมันใจไม่หวั่นรุกโรมประจันทองที่มันทลาย เราไม่ยอมถอยร่นเราคงรบจนเลือดหยาดสุดท้ายหากศัตรูมากน้อยสู้ตายฝากลายไว้ให้ณรงการศึกเกียรติมีบันทึกจารึกประวัติศาสตร์คุณความดีสามารถไทยรีแพ้พินาศถอยไป วีรชนสมชื่อคือบางระจันจำมันกันไว้เราเกิดมารุ่นหลังทุกวัยไม่ยอมโดยง่าย ขอตั้งใจว่าจะปฏิญารวมรักษาไทยมันใจไม่หวั่นรุกโรมประจันทองที่มันทลาย เราไม่ยอมถอยร่นเราคงรบจนเลือดหยาดสุดท้ายหากศัตรูมากน้อยสู้ตายฝากลายไว้ให้ เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจใจชะกัน เหล่า ทหารเป็นสง่าท่าทีอยู่เป็นสีเฟื่องฟูคู่พระไทย ปราบเสียน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ไทยไตรรงค์ของไทยคงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่อดสู เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครใครยอมรับทั้งโลกเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่ เหล่า ทหารเป็นสง่าท่าทีอยู่เป็นสีเฟื่องฟูคู่พระไทย ปราบเสียน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ไทยไตรรงค์ของไทยคงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่อดสู เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครใครยอมรับทั้งโลกเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่